สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่เกม Line Ranger นะครับ มาเปิดมาเนี่ยก็ปรับปรุงนะครับ มีอีเวนต์พิเศษมานะครับ ล็อกอินนะครับ อ่าวันนี้ก็เริ่มวันแรกนะ ถ้าครบหกวันเนี่ยก็จะได้กบดำนะครับ ไอ ดี รองผมก็จะได้มา ถ้าครบเจ็ดวันก็ได้ตั๋วครบห้าใบนะ สามารถเอาไป อ่าเปิดตัวได้นะครับ แต่ว่าเปิดเข้ามายังไม่มีตัวมืดมานะครับ นึกว่าจะมีธาตุธาตุเขาเรียกว่าธาตุธาตุมืดมานะครับ แต่ว่าไม่มา <coughs> อ่ะส่วนอันที่สามเนี่ยก็จะเป็นพวกแร่ต่างๆนะครับ อ่ะโอเค เข้ามาดู ส่วนตัวผมก็คงจะสะสมตั๋วไว้ดีกว่านะครับ ตอนนี้มีตั๋วอยู่ เท่าไหร่เนี่ย ตั๋วสามสิบสี่นะครับ ก็รอสะสมเปิดคอลโบอ่ะเดือนหน้านะ ก็ใกล้จะมาถึงแล้วนะครับ อ่ะแล้วก็ทำภารกิจอ่ะตอนเย็นก็จะได้อีกเจ็ดนะครับ ถ้ารวมกับ ครบทั้งหมดนี่เราจะได้สิบห้าอันนะครับ ผมก็จะรวมไปสามสิบเก้าอันนะครับ ก็สะสมไปดีกว่าเนาะ ในส่วนของ อ่า ไอ ดี หลักผมก็เติมนะครับ ไอ ดี รองเดี๋ยวคงคงเติมเหมือนกันนะ อ่ะตอนนี้ ไอ ดี รองยังไม่เติมนะครับ แต่ว่า เดี๋ยวไม่นานก็คงได้เติมไปแหละ เพราะว่าจำเป็นนะครับ อืม แต่ว่าแพ็คตัวนี้ มันไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ สนใจแค่ตัวมืดตัวเดียวนะครับ อ่ะโอเค ก็จะประมาณนี้ทีนี้มาดูในส่วนของ ไอ ดี หลักผมดีกว่านะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง ก็ยังพอสู้ได้นะครับ อ่ะป้องกันก็ชนะบ้างตีนี่ก็แพ้ เมื่อเช้านี่แพ้ไปสาม อ่ะสี่ครั้งรวดนะ แพ้ไป สามสี่ ครั้งรวดนะครับ คือเจอแต่ทีมโหดนะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมก็ยังพอสู้ได้อยู่นะครับ แต่ว่าทีมที่ผมแพ้ก็คือตัวมืดนะครับ ไอตัวมืดไอแซนแซนลี่แม่มดอะ คือสกัดมันไม่ได้นะ ตัวสกัดอ่า ตัวไอตัวม้าหมากรุกเนี่ยไม่ได้นะครับ คือตัวสกัดบินนี่ต้องโหดพอสมควร อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเกียร์เป็ด มันช่วยอะไรเนี่ยเกียร์เป็ด อ่ามีรถแร่ด้วยนี่หว่า เกียร์เป็ดนะครับ อันนี้เป็นสายพลัง เออถ้ามีรถแร่ก็ถือว่าโอเคนะ แต่ว่าผมรอเปิดอ่าคอลโบดีกว่า เฮ้ยเขาเปิดได้สองชิ้นเลย ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ อ่าเดือนนี้มันมีเปิดการันตีมั้ยเนี่ย การันตี มันนี้การันตีแต่ตัวนะครับ เกียร์ออกเกียร์ก็การันตีอยู่นะ ก็ต้องเปิด สิบห้า ครั้ง ยี่สิบห้า ครั้ง แล้วก็ สามสิบห้า ครั้งนะครับ อ่ะเดี๋ยวไป พี วี พี กันดีกว่า ได้อยู่สามรอบนะครับ ก็มาสู้ดู ส่วนตัวนะครับก็เก็บ อ่ะ รูบี้เก็บตั๋วไว้ดีกว่านะ รอโคโลโบมาดีกว่า น่าจะมีตัวโหดมานะครับ นี่เจอตัวบินอีกแล้ว อ่า ถ้ามี Goblin Slayer กับดัต ผมจะแพ้นะ แต่ถ้าตัวนี้ก็คือ ห้าสิบห้าสิบ นะครับ ถ้ามี Goblin Slayer มีดัต มีบอสจระเข้ แล้วก็ตัวอะไรอีกตัวนึงอ่ะ ไอตัวเจมมืดนะครับ อันนี้ผมแพ้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะ อันนี้ก็จะใช้ตัวสกัดบินไป ลองสู้ดูนะครับ อันนี้ก็ ห้าสิบห้าสิบ นะ แต่ว่าผมว่าผมมีโอกาสชนะนะครับ อ่ะ ก็ปล่อยไป อ่ะ ผมออโต้คูณสองเลยนะ อ่ะ ตัวบินมาละ แต่ถ้าเรามีตัวหมากรุกเนี่ยเราจะเล่นง่ายหน่อยนะ ตัวบิน โอ้โห สกัดทีหาย สกัดทีหาย อ่ะ ก็คงต้องพัดแล้วแหละ เขารู้สึกว่าปล่อยตัวไวเกินนะครับ อ่ะ ก็ก๊อปปี้ตัวดัดเขาไป อ่ะ ตัวบินนี่ก็ไม่น่ามีปัญหาละ เพราะว่าตัวสกัดบินเราออกมาเยอะนะครับ ชนะทางธาตุด้วย อ่ะ โอเค ชนะไปนะครับ ไอเทม ใช้สเกี้ยงเลยนะครับ อ่ะ ตอนนี้เลเวลผมก็เลเวล L ห้าสิบห้านะ เอ่อ เหลืออะไร ทีมนี้ อ่ะ โอเค ไหว ไม่มีตัวบินนะครับ ก็สบายหน่อย ผมก็จัดทีมเต็มไปเลย บางคนก็ยังงงอยู่ว่าทำไมเห็นใช้ตัวเก่านะครับ ไทกะผมก็ออกนะ เอา เจสสิก้า อาเทนามาแทนนะครับ อย่างน้อยมันก็กระเด็นถอยหลังนะ กำจัดธาตุไม้ได้อยู่ ตอนนี้ก็คือไทกะมันโดน nerf หนักเลยนะครับ แล้วก็ค่อนข้างตายง่ายนะ โอ้โห เจอเนี่ย ยืนไม่ค่อยไหวแล้วมั้งเนี่ย อ่ะ กดโลมาตะก่อน เดี๋ยวดูก่อนว่า เราจะยืนพอได้ไหมเนี่ย แต่ว่ามิริมจะเจอหนักนะครับ อ่ะ ฝั่งนู้นก็ โดน damage เรารู้สึกว่าเราจะเสียเปรียบกว่า โอเค เขาพัดก่อน งี้ก็ โอ้โห แต่ว่า อ่ะ แช่ไว้ แช่ไว้ก่อนนะครับ โอ้โห ไม่ตายด้วย ยิงไม่ตายไป อ่ะ โอเค รอบนี้หนักละ มา ถ้ายื้อได้ก็เสร็จเรานะครับ อือหือ แต่ว่า อมตะไม่ติดเราเลยนะ โอ้โห โดนสกัดแบบ แร่นี่ไม่ขึ้นเลยนะครับเนี่ยขนาดคูณสองนะ แร่เราไม่ขยับเลยนะครับ เจอคอมโบขัดขวางแร่นะ อ่ะ รอบนี้น่าจะแพ้ไปละ อ่ะ โอเค แพ้เป็นเรียบร้อยนะครับ อืม อ่ะ เดี๋ยวดูทีมนิดนึงนะครับ รู้สึกว่าทีมเขาฆ่ายากมากนะ เกียร์ไม่ใช่โหดจัดใช่ไหมเนี่ย โอ้โห เกียร์ก็ อ่ะ เขาก็ใช้แซนลี่ แซนลี่เห็นเพชรเหมือนผมนะครับ แล้วก็โอ้โห เกียร์ลดแร่ เกียร์ค่อนข้างดีนะครับ ก็ว่าอยู่ เกียร์ก็ถือว่าดีนะ ดาวินชี อืม โห เกียร์เจ็ดดาวอย่างเยอะเลย อันนี้เพิ่มระยะด้วย โอ้โห ความแม่นยำทักษะ ก็คล้ายๆกันนะ แต่ว่าเกียร์ผมยังอ่อนกว่าอยู่นะ อ่า ตัวนี้ โอเคพอได้อยู่ ผมก็หวังว่าจะ Copy Moon ผีจีนเข้ามาด้วยนะ คือเราชนะทางธาตุในส่วนของ อ่า ตัวสกัดบินด้วยนะครับ ไอโบมันธาตุไม้ไง โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวสองตัว อ่ะ กดจุดออโต้ก่อนนะครับตอนนี้ เราต้องหาจังหวะพัด อ่ะ โอ้โห เจอต้านอีกแล้ว หนักเหมือนกันนะครับ เจอต้านเนี่ย ถ้าพัดคืนเราไม่ติดนี่ชิบหายเลยนะ อ่ะ กดไปเลยดีกว่า โอ้โห ยับนะครับ ข้างล่างก็ยับ ข้างบนก็ยับ นี่ไงของเราไม่ติดนะครับ ก็เรียบร้อย แพ้อนาถเลย ตอนนี้รออย่างเดียวครับ รอตัวอย่างเดียวแล้วก็เกียร์นะ คือเรายับยับไปเลยตอนนี้ โอ้โห ไอโบมาเยอะขนาดนี้ อ่ะ ก็ตามสภาพอะ สู้ไม่ค่อยได้ตอนเนี้ย คือเล่นมาก็คงต้องเติมนั่นแหละ จากจะเล่นสายแค่เล่นธรรมดานะครับ แต่ว่า สู้ค่อนข้างยากและตัวเราก็เปิดไม่ค่อยได้นะครับ อืม ในส่วนของ Goblin Slayer รอบเมื่อกี้ผมก็เปิดไม่ได้นะ เปิดไม่ได้สักตัวนะครับ ก็เน้นเกียร์ก่อนแล้วกันนะช่วงนี้ อ่า เดิมเมื่อกี้เนี่ยได้เกียร์มาสามชิ้นก็ถือว่าโอเคแล้ว อ่ะ ก็ลดแร่ไปค่อนข้างเยอะนะครับ ฮิมาวาริผมเนี่ยใช้แร่อยู่ที่เจ็ดสิบหกนะครับ ถือว่าเยอะมากๆเลย อ่ะ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ